น่ากลัวมากนะครับ ลำดับต่อไปเป็นการจับรางวัลครั้งสุดท้าย
ต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้ว
อาจารย์ จัดเลย บึ้ม
ได้รุ่นหนึ่ง
มีรุ่นหนึ่งแล้ว
ไม่
ขอยื่นขึ้นมา
ได้ทันแน่นอนเพราะไม่ได้เขียนเขาบอกว่าไงไหมเขาบอกว่าไม่ให้พิธีกรเขียนนะ
ขอ
ไม่ให้ได้ไหม ให้99 บาทนี่เอาทำอะไรอ่ะ พานัท เดชานนท์
บริจาค
มาเลยมารับก่อนเดี๋ยวก็ค่อยบริจาคแล้วกันเรื่องอีกเรื่องนึง ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนี่ แฟลชไดรฟ์เลย ใช้อยู่ คนที่สองนะครับ คนที่สองรุ่น10รุ่น10ยังอยู่ปี 1 ไหม
รุ่น 10 รุ่น10ยังอยู่ไหมรุ่น10
รุ่น10
รุ่น10
อยู่ข้างนอกใช่ไหม รุ่น10อนุชิต ใครอ่ะ
สายน้องออมเมื่อกี้
ผู้ชายมีอยู่กี่คนนะ
3 คนครับ
3 คน
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอ้ เดินทาง
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โรงแรมพื้นแพง ขอเชิญ ใครดี ใครครับอาจารย์เลอครับ ขอเชิญอาจารย์เลอมอบ micro mini micro flash drive ให้กับผู้โชคดีทั้งสองท่านนะครับ เขาอยู่ไหน โอ้ยมาที่หน่อยสิพี่จ้างแพงนะงานนี้สองคนเลย ตบมือหน่อยครับ
ครับ น้องของน้องออม
น้องออมเหรอตายตายสายไม่มีปัญหาแต่ต้นขั้วเนาะ ลำดับต่อไป เป็นการแสดง รุ่นหนึ่ง เป็นวิดี
เป็นคลิปวิดีโอครับ
โอเป็นคลิปวิดีโอของรุ่นหนึ่งซึ่งวิดีโอตัวนี้อย่าเพิ่งเปิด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 
มีที่กั้งไว้มีกั้งไว้นี้
อย่าเพิ่งดิ
นะ
คือตอนที่ได้มาเนี่ยฟิล์มมันพังแล้ว
แล้วของ
ฟิล์มพังแล้วเราพยายามไปซ่อมฟิล์มมาอยู่
อ๋อ
เลยได้มา
รุ่นใช้ฟิล์ม
ใช้ฟิล์มรุ่นหนึ่งใช้ฟิล์มรุ่นใช้ฟิล์มโกดาการู้จักเปล่า
รุ่นใช้ฟิล์ม นึกว่าฟังผิดรุ่นใช้ฟิล์มโอเค
ขอเสียง ข้างนอกออกเข้ามาเลยนะนานๆได้เห็นของแปลกสักทีนึงไม่ได้เห็นบ่อยนะครับไม่ได้เห็นบ่อยรุ่นหนึ่งไม่เคยแสดงอะไรแบบ
อ่า
พิลึกพิลั่นอย่างนี้นะฮะ ขอเสียงตบมือให้กับ คลิปวิดีโอรุ่นแพทย์แผนไทยประยุกต์รุ่นที่ 1คร
รุ่นที่หนึ่งด้วยครัับ
บ เปิดเสียงหน่อยดิ เอาใหม่เอาใหม่ ฉันเปลืองตัวมาก มาอย่าทำอย่างนี้ลูก
คนต่อไปหนูเล็กค่ะ ค่ะ ว้าย ลูกแม่ สวยจริงๆเลยนี่มาสัมภาษณ์เหรอ
ทำไมคะ ค่ะก็
นี่มาหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าซื้อที่มอต้นเลยคะ
เมื่อกี้ลูกดูสิเครื่องสำอางยี่ห้ออะไรเนี่ย
โอ้ยสวยใช่ไหมคะ
นี่เริ่มเลอะแล้วเนี่ยเริ่มเลอะแล้วเดี๋ยวดูเรียกว่ามานานแล้วสิ
ใช่ค่ะมาตั้งแต่เช้าแล้วว่า
ดีจ้าดีจ้า นี่ไปจิ้มตรงจิ้มอย่างนี้เหมือนหญิงเลยจ้ะตรงนี้ด้วย
เหรอจ๊ะ
เนี่ยเมื่อกี้สัมภาษณ์มาหลายคนถึงวันนี้ฉันชอบถึงวันนี้ฉันชอบมาก
เหรอคะ นี่หนูก็ได้อยู่เนี่ย
นี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อ
หนูเล็กใช่ไหม
หนูเล็กใช่ค่ะ
มีตัวก็เหมือนพี่เนาะ
ค่ะ
สวยใช่ไหมเอาอย่างนี้แล้วกันเรียนได้ใช่ไหม
ค่ะแน่นอน
ผ่านค่ะ
โอเคค่ะ
คนต่อไปเลยค่ะ แต่งตัวไม่เรียบร้อยเห็นหนูเล็กไหมเธอเดินผ่านหนูเล็กไหมอย่างนั้นเขาเรียกไม่เรียบร้อย นี่จะเรียนได้ไหมเนี่ยต้องแก๊งอย่างเงี้ยไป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 
แค่นี้ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ แค่นี้
ตัดมาแค่นี้
ปลอม ปลอมมาก ทุกคนไม่ต้องกลัว
ความจริงแล้วก็คือ
เดี๋ยวจะไปลงลิงก์ใน เพจของแผนไทยประยุกต์
ลิงก์เต็มใช่ไหมลิงก์เต็ม
ลิงก์เต็มลิงก์เต็มมีทั้งหมดกี่ภาคนะหลายหลายวีโอ
อ๋อ
อย่าใจลบเลย แรง ทันทีเลย เห็นข้างหลังไหมเมื่อกี้เล็กๆอ่ะนั่งรออยู่ฮากว่านี้อีกเขาตัดฮากว่านี้อีก
โดนตัดเหรอ
แล้วไม่ชั้นเต็มอย่างนี้ ใครอ่ะ
อยากเห็นคนในคลิปอะอยากเห็นคนในคลิป
คนในคลิปใช่ไหมขอเชิญคนในคลิป
เฮอร์ไมโอนี่เฮอร์ไมโอนี่
เฮ้ ขอเชิญคุณ อาจารย์
อาจารย์ครับอาจารย์
Professor ฮาเมโอนี่
เฮอร์ไมโอนี่
ไม่ใช่เฮอนะไม่ใช่เฮอนะ
ไม่เฮอนะไม่เฮอนะฮา
ฮาเมโอนี่ บอกเลยนะว่าวิกอันนี้ <laughs> ขอร้องนะรีจอยหรือว่าแพนทีนก็ได้ ไม่โอ
ไม่สัมภาษณ์อยู่นะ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 
เขาบอกว่าจะเสร็จแล้วยังคันหัวมาก ชื่อ
ชื่อเดียนะคะ ชื่อจิตติสุดจันอ่อนค่ะ รหัสก็5311
เดี๋ยวนะ
40 นะคะ
4811560145ค่ะ เอาคนอื่นมาด้วยไหมคะ
โอ้ยอยากแสดงแนะนำตัวไหมไม่มาทั้งหมดดีรุ่นหนึ่งของนานแล้วมาหน่อยมาหน่อย เป็นงานของเราแล้วนะเนี่ย
รุ่นเลยครับน้องรุ่นเชิญน้องรุ่นเลยครับ
ไม่มีงานไหนแล้วนะ20 ปีนู่นจะจัดอีกทีนึง 20 ปีข้างหน้า
อีกที20 ปี
ตอนนั้นเราคงจะไม่ได้ที่นี่นะเราคงไปจัดที่ชาเลนเจอร์ฮอลล์ เพราะว่าคนคงเยอะมาก เห็นเล็กๆไหม เล็กๆนั่นนะ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเดี๋ยวลิงก์จะมาอยู่ในแพทย์แผนไทยประยุกต์ แนะนำตัวทีละคนครับนี่ไม่ต้องแล้วนี่แนะนำแล้วนี่อ๋อ ต้อง
ครับชื่อโอ๊ตครับ 4811560020ครับคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่จุ๋มนะคะ 4811560186 สาย 18 นะคะ
ชื่อพี่ออยนะคะ 4811560103 ค่ะ
ค่ะ ชื่อพี่แตงนะคะ 4811560046 สาย 4 ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อพี่นัทนะครับ 4811560228 นะครับ สาย 22 ครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอนะครับ หรือชื่อพี่ปังนะครับ ก็ <laughs> เลขทะเบียนอะไรนะรหัส 4811560244 สาย 24 ครับ เลขขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อพี่กอบนะครับ ชื่อตอนที่เรียนชื่อเอกพลนะครับตอนนี้ชื่อเวชศาสตร์นะครับ รหัส 4811560269 ครับผม
เป็นไหม
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เดียนะคะ รหัส 4811560236 ค่ะ สาย 23 ค่ะ
จะนั่งทำไมรุ่นหนึ่งปะเนี่ย หน้าไปอะลูก
ชื่อพี่พีนะคะ 4811560053 สาย 5 ค่ะ ชื่อพี่เอมค่ะ รหัส 4811560251
พี่กำลังนั่งคิดหนักเวลาจะพูดรหัส
พี่โออยู่ข้างนอกนะคะพี่โออยู่ข้างนอก
พี่เจ้าโอ เจ้าโอมาเปล่าเจ้าโอไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างนอก
ปิยพลบุญสุขครับชื่อก้าง4811หนูเล็ก 4811560111ครับสาย11เดี๋ยวไปเอาตังค์ข้างหลัง ไม่เป็นไม่เป็น ยังขาดพี่ออยลี่ จะโอ ตลอด เชิญเลยครับ จ้าจ้าสุรินทร์
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวรังคาสุวรรณรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อจ้าโอ รหัส 4811560137ค่ะ
โอเค ขอเสียงตบมือให้กับรุ่นหนึ่งครับ อายุรวมกันแล้วเป็นหลัก
ร้อย
ร้อยแล้วนะ หลักร้อยแล้วนะมานานมากไม่มีใครยังไม่มีใครตายสักคน นะครับยังไม่มีใครล้มหายตายจากหรือยังไงไม่มีนะไม่มีนะพูดเล่นพูดเล่น
มาเกือบครบมาเกือบครบ
นะครับยังไม่มีใครเป็นอะไรเลยตอนนี้ยังหน้าสดใสเฮ้ยแต่ว่าจากในคลิปนะ ถ้าทุกคนได้เห็นคลิปเต็มนะเดี๋ยวเราลงในเพจรอดูเลยนะครับ จะเห็นความมาไกลของทุกคนคือไกลไกลมากๆเห็นสองคนยังดูไกลเลยนะ
เห็นแค่สองคน
<laughs> โอเคนะครับ
ช่วงต่อไป
ช่วงต่อไป
เรามีรางวัลพิเศษ
รางวัลพิเศษ ให้กับ รุ่น
สายรหัสที่มาร่วมงาน
สายรหัส
สายรหัส
ครั้งล่าสุด
ที่มาร่วมงานครั้งนี้
เรา นับยังไงนับเป็นเปอร์เซ็นต์
นับเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ปะ
เป็นเปอร์เซ็นต์
นับเป็นเปอร์เซ็นต์โดยนับเป็นสายโคนะครับ
นับเป็นสายโคบวกกับสายรหัสแล้วคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นสายที่มาเยอะที่สุดในวันนี้
เขารอรับรางวัลแล้วหรือเปล่า
นี่
คือสาย ขอซาวเอา
ขอซาวซาวหายคุณซาวหาย
ซาวหายไป คุณซาวหายไปนะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณผมเป็น scorekeeper
ตึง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  ตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือผมแล้วนะครับ สายรหัสที่มามากที่สุดในวันนี้คิดเป็นคะแนนทั้งหมดคิดเป็นสัดส่วน 82.34% คือ สาย 22 31 ครับ
เงียบมากเลย
ตายเลย สาย 22 31 นี่สายโคปะ 2 22 นี่ไง สาย 22 อ่ะ
12 22ครับ
12 22
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมจะมารับรางวัลแต่
ไม่เดี๋ยวคิดเป็น82อ๋อใช่โอ้โห ตัวห่างเยอะปะเนี่ย ตัว 22 31ไม่ใช่ เอาเถอะเอาเถอะเอาไปเถอะ สาย22ใช่ไหมฮะ22กับ เอาไปเถอะมันก็ไม่ได้มีอะไรคุณค่ามากมายนะ
ถ้าเห็นแล้วอาจจะไม่แย่งกัน
ให้เขาไปเฮ้ยไม่เอาให้อย่างเดียวได้ปะ ให้ปาร์ตี้
ครบจำนวน
เราสายครับสาย
เอาสาย
ให้มาโชว์
22
มา
ตัวทุกสายดีกว่าเชิญด้านหน้าเลยครับ
เฮ้ยเยอะอยู่นะ
12 22
เยอะอยู่นะ เฮ้ยแล้วเห็นสายแล้วเห็นเป้าจ้ะ อ๋อคือสาย22นี่คือเต็มมาเต็ม 100% เลยเหรอ
สาย31ก็มาเต็มครับ มีคนเดียว
ปลอมเนาะทำไมอันนี้ปลอมจังอ่ะ อ่ะขอมอบเรามอบไปนะ มอบรางวัลไปกินกันแล้วกันนะครับไปปาร์ตี้กันให้สนุกสนานกันเลย
ขอเสียงปรบมือเลยครับ
คืออันนี้แพงมากเลยนะเพราะว่ามีค่าน้ำมันรถค่าพาไปค่าเดินค่าอะไรเยอะ
ต่อไปเป็น ลำดับที่2นะครับที่มาเยอะที่สุด
สาย10 13
3ครับสาย
13
13ครับ
13นะคะ นี่
เกลียดมาก
ต้นสายกำลังจะออกมา
ไม่ไหนต้นสายอ่ะ
ต้นสายอยู่นี่
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
สมาชิกสาย13อยู่ไหนครับ ที่เหลือที่เหลือที่เหลือ
อนาถอ่ะฉันซื้อให้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวฉันซื้อเพิ่มให้ได้ไหม ผลว่ามันเป็นแบบนี้
ก็คนละชิ้นพอดี
ไปแบ่งกันแล้วกันเนาะ ขอมอบผลรางวัลให้กับสายที่มามากเป็นอันดับ2นะครับก็คือสาย 22 ค่ะค่ะ ไปแบ่งกันคนละแผ่น อ่ะลงพอแล้วพอแล้วลูก
ยาวได้ใจมาก
ช่วยลงทีดนตรีเขาจะมาแสดงแล้ว <laughs> ต่อไปอะไรนะครับ
ครับสายต่อไปนะครับคือสาย20ครับ
สาย 20
สาย 20
สาย20ครับอยู่ไหนครับสาย20มาจริงไหมเนี่ย
20
ช่วยมารับแล้วก็ไป
สาย
สาย20 ครับอยู่ข้างนอกได้ยิน
20
สาย 20ครั้งที่1นะครับ
ไหม
2ฝากเอาไปให้ได้ไหม คือ
ส่งตัวแทนมารับหน่อยครับสาย20 ครับสาย 20
สาย 20ตัวแทนมารับครับเป็นสายโค
มีดนตรีพี่รอแล้วอ่ะ
สายโค
นี่ครับ
โคคือแปลว่าวัวใช่ไหม ไปรำคาญจริงฉัน
คือได้รางวัลเป็น
โอเค โอเคเป็น
ต่อไปเป็นโชว์การแสดงครับ อ๋อเดี๋ยวต่อไปจะเป็น เกม
ช่วยเตรียมสคริปต์เวลาแก้เนี่ยบอกฉันนิดนึง
เดี๋ยวคนเริ่มกลับเข้ามาแล้ว
ต่อไปเป็น
อ๋อต่อไปเนี่ยจะมีอีกหนึ่งรางวัลครับก็คือ
ต่อไปเป็น อีกรางวัลครับก็คือ
รุ่นที่มามากที่สุด
รุ่นที่มามากที่สุด คือรุ่นที่
รุ่นที่8ครับ แต่ว่ารุ่นที่8แต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนจัดงาน
อย่าตบกัน รางวัลไม่ได้แพงเลย รางวัลไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวซื้อให้
คือว่า
เนื่องจากว่ารุ่นที่8เป็นคนจัดงานเลยมาเยอะเราก็เลยให้กับรุ่นอื่นที่มาเยอะที่สุด
เลยมาครบ
รุ่นที่ รุ่น7ครับ รุ่น7รุ่น7มาเยอะนี่เป็นการหลอกล่อของเราเพื่อให้ค่าบัตรเยอะขึ้น นานมาเลยนี่ของของเรา เชิญออกมารับเลยครับ เร็วสิเร็วเร็ว พร้อมยังพร้อมยัง มา รอบสุดท้าย มาทีนี้เมื่อกี้ครับอีกนิดเดียวแล้วเดี๋ยวเราได้ฟังดนตรีกันแล้วครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เมื่อกี้เราคัดเลือก แฟนมันแท้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แฟนมันแท้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนเข้ารอบคือ3ทีมถูกไหม
สามทีมที่เข้ารอบอยู่ไหมครับ สามทีมอยู่ทีมหนึ่งออกมาเลยครับสามทีมที่เข้ารอบ
ออกมาลูกสุริน ขอเชิญ3ทีมที่เข้ารอบแฟนมันแท้มาหน้าเวทีด้วยครับจะมาเอาของรางวัลไหม เชิญเลยครับเชิญเร็ว แสดงว่าฉากเราสวยมากเนาะ ถ่ายรูปกันเยอะนะครับ ฉาก มา ขอเชิญคนที่ได้รับไอ้เข้ารอบแฟนพันธุ์แท้เมื่อกี้ออกมาหน่อย เชิญหน้าเวทีเลยครับมาเร็ว มีใครอีก แนทรอแป๊บนึงนะที่งานยุ่งนะครับมีคนอยากขอถ่ายรูปเยอะ
แฟนพันธุ์แท้ครับเมื่อกี้ใครเข้ารอบแฟนพันธุ์แท้บ้างครับ
แฟนพันธุ์แท้เมื่อกี้ครับอาจารย์มาไม่ทันครับ แข่งที่แข่งกันแข่งอ๋ออาจารย์มาแข่งเปิดรูปครับ มา นี่กี่ทีมเนี่ย
อ่ะแข่งสามคนก็ได้ครับแข่งสามคนก็ได้
แข่ง3คนรำคาญแล้วเราคนอื่น ในนี้มีคำถามในคำถามนี้ถ้าตอบถูกมันจะมีแบงค์อยู่ มันจะมีเงินอยู่ในนี้ไม่ต้องมาแล้วนะคนที่เข้ารอบเมื่อกี้ มีเงินอยู่จะมีซองละ1,000 2,000แล้วก็50 บาท ตื่นเต้นแหมทุกคนนะพอคิดว่าต้องได้ตังค์แล้วเนี่ย เดี๋ยวให้จับอาสุรินก่อน น้องออมนะครับน้องออมจับหนึ่งซองมีคำถามนะตอบถูก ได้ไปเลยห้ามแกะ รุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งตั้งใจฟังนิดนึง คำถามมีอยู่ว่า ถ้าหันหน้าเข้าห้อง4308 4309ห้องใดอยู่ซ้ายห้องใดอยู่ขวา เฮ้ยเฉลยว่าไงอะ
นับ
เดี๋ยวนะ
นับหนึ่งครับ
ตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบอ๋อ
ตอบว่า430
แปด
08 ซ้าย 09 ขวา
08ซ้าย09ขวาถูกไหม
ถูกครับ
ถูกต้องครับน้องออม น้องออมไม่ต้องดีใจ น้องไปนั่งข้างในไป ไม่มีตังค์อาจารย์ มีของได้ครับ ซองอะซอง รุ่นหนึ่งจะบริจาคให้น้องใช่ไหม อ่ะ คำถามมีอยู่ว่า ดอกทิวลิปเป็นสัญลักษณ์ของวันอะไร ดอกทิวลิปเป็นสัญลักษณ์ของวันอะไรกอไก่ วันไบโพล่า วันไบโพล่าคืออะไรอ่ะ ขอไข่
ขอไข่นะครับวันพาคินสันครับวันพาคินสันสากลครับ
กอไก่วันไบโพล่าขอไข่วันพาร์กินสันรู้จักไหมไบโพล่าคืออะไรลูก รู้จัก
รู้จักเนาะรู้จัก
เรียนแล้วเรียนแล้ว ดอกทิวลิปหนึ่งครับ ตอบถูกไหม ขอไข่ตอบว่าวันไบโพล่า
วันพาคินสัน
ไม่พาร์กินสันอ๋อ
อ่า
วันพาร์กินสันถูกต้องไหมครับ
ตอบที่ถูกต้องนะครับ
ถู ก ไม่เคยได้ยินเลยวันไบโพล่าเนี่ย
คือติดอยู่ในห้องสาขาครับใบนี้
ไม่ ใบนี้เดี๋ยวห้องสาขาใช่ไหม ใครคุณคิดซะนี่ เฮ้ยไม่ใช่ อยู่ตรงนี้เอาขอโทษ
เตรียมอยู่เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
ขอโทษขอโทษเอาหยิบมาหนึ่งซอง รถเมล์สาย โอ้ยรุ่นหนึ่งตอบไม่ได้ชัวร์100% เพราะว่าผมยังไม่ตายตอนนั้นนะตอนเรามีชีวิตอยู่ <laughs> ตอนนั้นยังอยู่ในมหาลัย รถเมล์สายใดที่ฆ่าชีวิต หงธรรมศาสตร์ อาจารย์รู้ไหม อาจารย์ไม่รู้ไหม มีหงตายในธรรมศาสตร์ตัว
มีหงส์คือเดี๋ยวขอเล่านิดนึง
หง หงอะโดนเหยียบ
เมื่อก่อนนะหงส์อยู่หน้าตึกโดมและตึกโดมเนี่ยมันมีรถเมล์ผ่านและข่าวก็ออกหนังสือพิมพ์เลยว่ามีรถเมล์ชนหงส์ที่ธรรมศาสตร์
เหยียบตายเลย หงตัวหงนะครับนกหงอะ สาย กอไก่29ขอไข่39คอควาย510
สายใดครับ
29ค่ะ
29เป็นคำตอบที่ จริงๆต้องปอด้วยนะ
เอาโอเค
จริงๆไม่ได้ 29เดียวอ๋อปอ 29ไปตบมือหน่อย
ให้เขาเถอะจริงๆให้เขาเถอะ เนาะ โอเคขอเสียงมือหน่อยคร
เออั
บ
นี่
หมดแล้วเหลือไปเดียว
คำถามอันนี้คำถามให้
คำถามสุดท้ายนะครับ
ใครตอบได้ได้ที่หนึ่ง
เอาไม่เป็นในนี้หรอ
ในสามคน
โอ้ยังต้องมาแยกกันอีก
ตอบคันที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งอีก
คันที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งเนาะ
ข้อสุดท้ายเป็นการขั้นที่หนึ่งรุ่นที่หนึ่งฟังหน่อยสิฟังนะฟังนะ
รุ่นที่หนึ่งฟัง
กุลสตรีสีหมอโดม กุล อย่าพึ่งสิ
อย่าพึ่ง
กุลสตรีสีหมอโดมคนแรกของโลกคือ คนแรกของโลกคือใครกอไก่ กอไก่ มีแต่ชื่อนะไม่มีตำแหน่งอะไรทั้งสิ้น ตลกอ่ะ จิตวิสุทธิ์จันทร์อ่อน น้องนุ่นน่าจะตอบไม่ถูกเพราะว่าไกลมาก ขอไข่ปิยพลบุญสุข โอ้ยตัดไปได้เลยนะเนี่ยคอควาย สีโสภา ใครอ่ะใครช่างแกล้งผู้ดนตรีสีหมอโดมคนแรกของโลก ต้องของโลกนะถ้าของเมืองไทยที่ผิดต้องของโลกคือใครตอบ ออม น้องออมตอบ อาจารย์ศรีโสภาเรืองหนูเหรอ ออมเอาใหม่ อาจารย์ศรีประสบจันทร์อ่อนเป็นคำตอบที่
ต้องนะครับ
ถูกต้องนะครับ วันนี้พูดดังๆนี่ทำไมไม่ติดเนาะอ่ะ ขอมอบรางวัลเลยครับจะได้ถึงเวลาอันรื่นเริงที่สุดแห่งปีเพราะว่าคนตีนี้เราเช่ามาในราคาที่ฟรี ขอเชิญอาจารย์นวลจันทร์ครับ เพราะอาจารย์เป็นคนชอบกินพริงเกิล ใช่ไหม ไม่ เตรียมมือไหมครับ โหคนตอบที่หนึ่งอาจจะได้แฟลชไดรฟ์ นะครับ หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วนะฮะ
หน้าที่ของเราแล้วเนาะ ต่อไปเป็นช่วงของดนตรีของแพทย์แผนไทยประยุกต์ของเราเองนะครับ
คือนอกจากจะมีรีดเป็นของตัวเองแล้ว
ใช่เรายังมี
ผู้นำเจของตัวเองแล้วเรายังมีวงดนตรีเป็นของตัวเองอีกนี่คือความภาคภูมิใจของเราเป็นอย่างมาก10
อ่า
ปีก็เพิ่งได้หนึ่งวงนี้เพิ่งลงได้หนึ่งวงนี้นะครับ
รวมครบ10 ปีรวมครบได้หนึ่งวงพอดี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียเวลาไม่โก้
ใช่เดี๋ยวเขาจะคิดค่าโรงแรมเพิ่มอีก
ใช่ใช่
โอเค
นิดนึง
เราพูดไปเยอะแล้ว
ดนตรีพร้อมไหมลูกพร้อมไหมครับ
จากเขียนแล้ว
พร้อมไหม
โอเคใครที่บอกว่าเพื่อนๆอยู่ด้านนอกตอนนี้กลับเข้ามาด้านในได้แล้วนะครับคอนเสิร์ตจะเริ่มแล้ว
ต้องพร้อมแล้วนะ
อ่า
พวกเรา